วันนี้ก็มาแกง หมูใส่มันเทศ แล้วก็โรยมะกรูดหน่อยหนึ่งแกงกะทิ มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาแกงหมูใส่มันเทศ แกงกะทิเดี๋ยวผัดพริกก่อน ผัดพริกให้หอมก่อน แกงกะทิไงมีหมูมีมันเทศ ย่าก็เลยจะแกง จะผัดกับน้ำมันก่อนแล้วค่อยใส่กะทิทีหลัง อยากกิน แบบ ใส่มันเทศหน่อย เอากะปิผัดพริกไปหน่อย ให้หอมกะปิ เอาน้ำผัดไปก่อนน้ำกับน้ำมัน จะแห้งไง ย่าปอกมันเทศไว้ นึกอยากกินแบบมันเทศแกงมาก ไม่มีผักอื่นด้วย มีแต่มันเทศ สั่งซื้อในเว็บไซต์ไว้ก็หมดพอดีเลย ผัดให้หอมก่อน ใส่น้ำอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยใส่กะทิทีหลังกะทิมีน้อยไง ย่าก็จะปรุงรสผัดไปเลยใส่ชูรสหน่อย ช้อนชาหนึ่งพอ ใส่น้ำตาลหน่อย จะแกงน้ำขลุกขลิกอ่ะ ช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอละ เอาง่ายๆอย่างเงี้ยย่าแกงกินเองไง <coughs> เที่ยวนี้จะผัดพริกนานหน่อย อ่ะ ใส่รสดีน่ะ ซุปคนอร์ไม่มีไง ถ้ารสดีแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้ว เอ้ยไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว เพราะว่ารสดีมันเค็ม ใส่หน่อยเดียวพอ มันเค็มไงรสดี นี่ก็จะโรยกะทิหน่อย กะทิมีไม่เยอะ 2 ขวดเล็กๆอ่ะ โรยกะทิผัดพริกหน่อย จะใส่หมูละ หมูถ้วยหนึ่งเนี่ย ซื้อมาจากตั้งแต่เดือนที่แล้ววันที่16มั้ง16เดือนที่แล้วอ่ะ เพราะว่าไป16เดือนที่แล้วไปเลือกตั้ง แล้วก็เลยแวะพออยู่หน้าโลตัสพอดี เดี๋ยวเราก็ใส่มันไปหน่อย ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไว้ต้มจืดผักกาด มีผักกาด ผักกาดดอง ย่าแกงตั้งแต่เช้ามืดเลยนะเนี่ย ตี 4อะ ย่าตื่นมา นอนแล้วก็ตื่นเช้างาตื่นแล้วนอนไม่หลับก็เลยลุกทำกับข้าวกินเลย ตี 4ย่า หลับไปพักใหญ่แล้ว แล้วก็ตื่น ทีนี้ย่าก็จะนอนไม่หลับแล้ว นอนไม่ได้แล้ว มันตื่นเต็มตา แล้วไว้นอนตอนเช้าอีกรอบ ตอน7 โมง8 โมงอาจจะง่วงอีกรอบ เดี๋ยวค่อยใส่มัน ผัดให้หมูสุกก่อน ใส่กะทิไปแล้ว โอ้ยน่ากินมาก ยังไม่ใส่มัน เดี๋ยวใส่มันก่อน เนี่ยปอกมันไว้ ซื้อไว้หลายวันแล้ว เทใส่ไปเลย ไม่มีผักอื่นก็เอามันใส่ มีมันหวานญี่ปุ่นเพราะว่า แต่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หรอก มันมาเป็น มันของประเทศเราแล้วมันไม่ค่อยหวาน แต่ย่าจะดูมะกรูดกับ ใบมะกรูดมีไหม จะต้องไปเก็บที่ต้นนะมั้งใบมะกรูดมีป่ะ ก็เดือดแล้วย่าก็จะโรยมะกรูดหน่อย ไปเก็บมะกรูดหน้าบ้านมา ตัดมาก้านก็ หั่นละเอียดโรยไปหน่อย ชิมรสชาติอร่อยแล้ว แกงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแกงกะทิหมูใส่มันเทศ น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ เพราะว่ามันแกงตอนตี 4ย่าก็ยังไม่กินข้าวไว้กินตอน แอดสัก6 โมง ก็เลยแกงก็เลยยังไม่ตักใส่ถ้วย วันนี้คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังเดือดเลย ว่าจะไม่ตักใส่ถ้วยก็ตักแล้ว ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว วันนี้ มีขนมจีนอยู่หน่อยหนึ่งมั้งเดี๋ยวอุ่นขนมจีนกินกับขนมจีนก็แล้วกัน